คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในถุงเท้าที่ดี และโคตรทนที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือถุงเท้าวิ่ง Feetures สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับถุงเท้าวิ่งอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ นักวิ่งหลายๆ ท่านนะครับ ได้เคยผ่านการทดลองใช้งานกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยใช้มานะครับ ใช้จนแบบเบื่อคำว่าเบื่อคือแบบมันไม่พังสักทีอ่ะ มันทนมากๆนะครับ นั่นก็คือถุงเท้าวิ่ง Feetures นะครับ ทาง Feetures เนี่ยเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ แล้วก็เขาเคลมไว้ว่าเป็นแบรนด์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกันแล้วกันนะครับ ว่ามันน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ คุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง feeling การใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง ก็เชิญรับชมได้จากคลิปนี้เลยครับ เรามาเริ่มต้นดูจากแพ็กเกจเลยนะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นกระดาษห่อแบบนี้นะครับเนาะนี่2แบบนะ แบบครูนะครับ แบบครูก็คือแบบ ข้อยาวอ่ะพูดง่ายๆว่าแบบข้อยาวนะครับ แล้วก็แบบข้อสั้นตาตุ่มนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีแบบ no show ด้วยนะ แบบเว้าอ่ะครับ แบบ no show ด้วยนะครับ ซึ่งบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับ ราคาของแบบ ครึ่งแข้งนะครับ เรียกว่าข้อยาวกับข้อสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 750 บาทนะครับ ขณะที่เป็น no show เว้าๆเนี่ยจะอยู่ที่ 690 บาทนั่นเอง ได้ฟังราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งคิดว่าแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลง detail ให้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับ พอแกะออกมานะครับเขาจะมีการรับประกันด้วยเนาะ การรับประกันของถุงเท้า Feetures เนี่ยรับประกัน 1 ปีนะครับ 1 ปีที่เรียกได้ว่าเงื่อนไขก็คือเกิดจากการผลิตนะครับ อย่างเช่น ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเงื่อนไขจากการผลิตนะครับ ก็คืออาจจะแบบ ได้รานเลื่อยต่างๆ ซึ่งผมไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจผมว่าไม่มีถุงเท้าวิ่งแบรนด์ไหนที่รับประกันด้วยมั้ง มีแค่ Feetures เนี่ยแหละที่ประกาศว่ารับประกัน 1 ปีนะครับ โอเค แกะออกมานะครับ ก็ บอกเลยว่า feeling สัมผัสคือดีมากนะครับ เป็น feeling ที่หนานุ่ม บอกเลยว่าเป็นสไตล์หนานุ่มนะครับ ซึ่งความหนานะครับจะอยู่ที่บริเวณ ปลายเท้านะครับ ปลายเท้าเนี่ยจะมีความหนานะครับ ถุงเท้าวิ่งที่ดีผมว่าปลายเท้าควรจะหนานุ่ม support นิดนึงนะครับ แล้วก็เมื่อเราสัมผัสดูนะครับ ความนุ่มจะอยู่ช่วงนี้ด้วยครับ ช่วงบริเวณฝ่าเท้านะครับ ช่วงบริเวณฝ่าเท้าที่เป็นส่วนที่รองรับหรือว่าเอาไว้ลงน้ำหนักนะครับ เวลาเราใส่รองเท้าเนี่ย ฝ่าเท้าเราสัมผัสพื้นรองเท้านะครับ ก็จะช่วย support ตรงนี้นะครับ ขณะที่บริเวณหลังเท้า บริเวณหลังเท้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่บางและบางลงนะครับแต่ว่าไม่ได้บางจ๋านะก็ยังมีความหนานุ่มอยู่นะครับหนาแล้วก็ support นะครับวัสดุดีมากวัสดุดีมากนะครับสำหรับถุงเท้าวิ่ง Feetures นะครับตรงส้นก็ยังนุ่มพูดง่ายๆว่าส่วนที่สัมผัสนะครับครึ่งล่าง คือบนบริเวณหัวรองเท้าหัวถุงเท้าทั้งหมดเนี่ยนุ่มแล้วก็ครึ่งล่างนะครับตั้งแต่หน้าเท้าเลยเนี่ย ตรงฝ่าเท้าไล่มาจนถึงตรงส้นนะครับมีความหนานุ่ม support ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับขณะที่บริเวณ หลังเท้าเนี่ยก็จะมีบางลงนะครับแล้วก็ยืดกระชับได้ดีนะครับส่วนตัวบริเวณข้อเท้านะครับก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วคือไซส์เนี่ยเรียกได้ว่าเวลาใส่เลือกตรงไซส์ให้ตรงไซส์นะครับก็คือใส่แล้วเนี่ยกระชับนะครับมีความกระชับแล้วก็ บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเวลาใส่นานๆนะครับมันจะเกิดแบบว่าเป็นรอยรัดอะเป็นรอยถุงเท้ารัดนะครับแต่ Feetures เนี่ยมันจะไม่มีรอยตะเข็บนะ ไม่มีรอยตะเข็บไม่มีรอยเย็บเลยผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเว้ย มันขึ้นเป็นชิ้นเดียวเลยอ่ะข้างบนเนี่ยก็จะไม่มีตะเข็บนะครับบริเวณตรงส่วนต่างๆนะครับรวมไปถึงบริเวณข้อเท้าเนี่ย ตรงที่รัดทั้งหมดเนี่ยไร้รอยเย็บไร้ตะเข็บทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นเวลาใส่แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกสบายนุ่มไปทั้งตัวเลยนั่นเองสำหรับถุงเท้าวิ่ง Feetures คู่นี้นะครับโดยที่รุ่นนี้นะครับที่ผมเอามารีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่น Elite Light Cushion นะครับ Light Cushion ก็คือเป็นรุ่นที่มีความหนากำลังดีนะครับมีน้ำหนักเบาไม่หนาจนเกินไปเพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เป็น Trail ด้วยนะครับสำหรับ Trail เนี่ยก็จะมีความหนานุ่มเป็นพิเศษหนานุ่ม support นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรองเท้าโทษครับเป็นถุงเท้าวิ่งที่สำหรับวิ่งทั่วไปนะครับสำหรับนักวิ่งถนนวิ่ง Elite นะครับวิ่งระยะสั้น 5K 10K 21K 42K รวมไปถึง Ultra ผมว่าได้นะด้วยความหนาประมาณนี้นะครับข้อดีที่ผมใช้มาเนี่ยคือมีคู่เก่าด้วยนี่คู่เดิมนะครับแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่ผมใช้แต่หาไม่เจอ โดยคือตอนนี้ถุงเท้าเยอะมากนะครับไปขุดๆดูเนี่ยผมเคยใช้ Feetures ที่เป็นเว้าด้วยเมื่อก่อนสมัยวิ่งใหม่ๆเนี่ยผมชอบแบบ no show นะครับซึ่งใส่ 2-3 ปีก็แล้วนะครับแล้วจะบอกว่าการซักของผมเนี่ย ลงเครื่องด้วยซักลงเครื่องด้วยแต่ว่า ถุงเท้าบางยี่ห้อเนี่ยเวลาซักบ่อยๆโดนแดดบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดความแข็ง เนื้อผ้าต่างๆมันจะเกิดเริ่มมีความหยาบความแข็งนะครับแต่ Feetures เนี่ยซักเครื่องได้โดยที่ไม่แข็งนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่แนะนำนะแต่ผมเล่าให้ฟังถึงความทนทานของมันนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้เขาจะมีระบุอยู่แล้วนะครับ มีระบุวิธีการดูแลรักษานะครับก็คือซักเครื่องได้นะในน้ำเย็นนะครับแล้วก็ อบได้ด้วยนะ อบได้ด้วยแต่ว่าเป็นอุณหภูมิต่ำนะครับก็คือแค่ไม่ซักแห้งนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าจะดีที่สุดก็คือซักมือนะครับซักมือแล้วก็พลิกด้านในออกมานะครับเพื่อถนอมด้วยนะครับแต่อยากจะบอกว่าแรกๆผมก็ถนอมนะแต่ใช้ไปใช้มาเนี่ยก็คือยัดรวมเข้าตัวเครื่องซักผ้าเลยนะครับปั่นแห้งคือโดยปกติเนี่ยตากถุงเท้าเนี่ยผมจะตากในที่ร่มอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางที ก็แดดส่องถึงอย่างเงี้ยก็ไม่มีบอกเลยว่าไม่มีอาการแบบแข็งแห้งหรือว่าเสียหายนะครับก็เลย ถึงจะบอกว่าราคาที่ผมบอกไปต้นคลิปอะในคู่แบบเนี้ย750ใช่ไหมครับแบบข้อแบบเต็มข้อนะครับครึ่งแหมเต็มข้อแบบข้อยาวหรือข้อสั้นเนี่ย750บอกเลยว่าไม่แพงเพราะมันทนและคุณภาพดีจริงๆนะครับมาถึงข้อที่ผมชอบนะครับแล้วก็ประทับใจกับเจ้าตัวถุงเท้าวิ่ง Feetures นะครับอันดับแรกเลยก็คือความใส่สบายครับความใส่สบายผมขอพูดภาพรวมทั้งหมดของความสบายเลยนะครับความสบายแรกก็คือมันเป็นถุงเท้าที่มีความหนานุ่มจริงๆหนานุ่มนะครับเรียกได้ว่า ถ้าใครชอบบางๆอ่ะบางๆแบบบางจริงๆนะผมว่าอาจจะไม่ชอบคู่นี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครแบบทั่วๆไปหรือว่าชอบหนานุ่ม support จริงๆเนี่ยถุงเท้าวิ่ง Feetures เนี่ยครับตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ความสบายนอกจากหนานุ่ม support แล้วนะครับยังมีเรื่องการระบายอากาศคือสังเกตนะครับว่ามันมีความหนานุ่มนะครับแต่ว่าส่วนบริเวณที่อยู่หลังเท้านะครับหรือว่าตรงใต้เท้าก็ดีถ้าเรายืดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการโปร่งแสงแล้วก็ระบายอากาศได้ดีระบายอากาศได้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งจริงๆเนี่ยผมลองใช้ Feetures เนี่ยวิ่งนานๆเป็นระยะเวลานานๆนะครับคู่นี้ไม่มีปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเย็นสบายเท้าแล้วนะครับมันยังลดกลิ่นอับด้วยนะครับเวลาเหงื่อสะสมมากๆเนี่ยถ้าถุงเท้าที่มันอมน้ำมากๆนะครับระบายอากาศไม่ดีนะครับมันก็จะเกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นเท้าได้นะครับแต่ Feetures ไม่เกิดปัญหานั้นเลยเนี่ยผมชอบมากๆในเรื่องความสบายก็คือนุ่มสบายแล้วก็ระบายอากาศใส่แล้วไม่ร้อนเท้าด้วยนั่นเองนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความกระชับนะครับความกระชับเนี่ยถุงเท้าบางยี่ห้อเวลาใส่มาแล้วไม่กระชับนะครับเวลาวิ่งเนี่ยเท้ามันจะเกิดการเขยื้อนนะครับพอเกิดการขยับเขยื้อนเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าเกิดการเสียดสีนะครับซึ่งเวลาเสียดสีเวลาเราวิ่งเวลานานๆเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการกัดการเกิดตุ่มพองนะครับการเสียดสีการกัดการเป็นรอย เขาเรียกว่าเป็นพองเป็นเสียดสีเป็นรอยแดงเป็นการเขาเรียกอะไรวะ ไหม้อ่ะเวลาสีนานๆอ่ะ blister อ่ะผมทับศัพท์เนอะมันจะเกิดการไหม้อ่ะแต่ตัวเนี้ย Feetures นะครับมันจะล็อกข้อเท้าเลยนะครับสังเกตว่าตรงพื้นเท้าเนี่ยมีความหนาด้วยแล้วก็จะเป็นเส้นๆตรงเนี้ยในการล็อกกระชับเท้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเท้ามันก็จะขยับน้อยที่สุดนะครับทำให้ใส่สบายวิ่งแล้วรู้สึกมั่นใจแล้วก็ไม่เกิดตุ่มพองหรือว่าเท้าพองเท้ากัดเนี่ยเท้ากัดรองเท้ากัดหรือว่าเท้าพองตุ่มพองใดๆเนี่ยก็จะไม่เกิดกับถุงเท้าวิ่ง Feetures เลยนั่นเองส่วนข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับก็อาจจะมีเรื่องราคาแต่อย่างที่บอกครับผมดอกจันไว้เลยนะครับราคาเนี่ย750แต่ว่าถ้าในช่วงโปรโมชั่น Shopee Payday หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ500กว่าบาทไม่เกิน600นะครับ คือผมว่าเป็นถุงเท้า1คู่ที่น่าจะมีติดไว้เนาะติดไว้อย่างน้อย1คู่ก็ยังดีอ่ะเพราะเป็นถุงเท้าที่คุณภาพดีจริงๆการันตีเลยนะครับไม่เชื่อใครที่ผ่านมาดูนะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าที่ผมพูดเนี่ยมันเกินจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะครับแต่ว่าราคามันอาจจะดู สูงไปสักนิดนึงเมื่อเทียบกับในปัจจุบันที่มีถุงเท้าหลากหลายยี่ห้อเนี่ยราคาก็ตั้งแต่ 200 300 400 หรือว่า 500 เนี่ย ก็มีนะครับแต่คู่นี้ทะลุไป 750 แต่อย่างที่บอกครับส่วนลดช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็ไม่ถึง 600อ่ะ แต่อยากจะบอกว่าคุณสมบัติที่มีแล้วก็ที่สำคัญคือ ความทนครับบางยี่ห้อ 200-300 ก็จริงนะครับแต่ใส่ไประยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเริ่มยืดเริ่มแข็งเริ่มแห้งเริ่มแบบการระบายอากาศเริ่มไม่ดีเท่าเดิมนะครับแต่อยากจะบอกว่า Feetures เนี่ยใช้ไปนานแค่ไหนนะครับคุณสมบัติแทบไม่เปลี่ยนเลยเต็มที่ก็อาจจะเกิดความขุยๆบ้างเนี่ย มีขุยๆบ้างนะแต่ว่าไม่ยืดด้วยไม่ย้วยไม่แข็งเนี่ยคู่นี้ใช้มานานนะใช้มานานแล้วก็สัมผัสยังดีอยู่เช่นเดิมนะครับเพราะนั้นราคาสูงแต่ก็คุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอนนะครับข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตผมว่าอาจจะเป็นเรื่องลวดลาย ลวดลายมีเยอะนะลวดลายมีหลายสีนะครับแต่ว่าคนที่ชอบความ อะไรอ่ะอาจจะ ลายคือมันแล้วแต่คนชอบนะเรื่องเอกลักษณ์ความชอบมันก็จะเป็นปัจเจกบุคคลแล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับแต่ลายมันอาจจะไม่ถูกใจบางคนก็ได้สีสันหรือว่าลายเนี่ยมันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดหรือว่าลายมันอาจจะดูเรียบๆธรรมดาไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแล้วแต่คนชอบนะครับสีลายเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะชอบเรียบๆไปเลยนะครับก็มีนะหรือว่าบางท่านอาจจะชอบสีสันฉูดฉาดก็ Feetures มันอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนั้นนะครับมันอาจจะดู plain ๆแต่ผมจะบอกว่าบางคนที่ชอบความเรียบๆหรูๆเนี่ย Feetures ก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องไซส์นะครับสำหรับเรื่องไซส์เนี่ยของตัว Feetures เนี่ยมีไซส์ที่เหมาะกับเท้าทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าบางยี่ห้อเป็น free size นะครับ free size ปุ๊บเนี่ย แล้วเท้าผู้หญิงกับผู้ชายไงผมว่าก็ต่างกันนะครับแล้วเท้าคนไทยเนี่ยความกว้างความสูงความหนาก็แตกต่างกันไปถูกไหมครับ ความ free size เนี่ยถ้าเป็นไซส์มาตรฐานไซส์8ไซส์9 6 7 8 9เนี่ยผมว่าใส่กำลังดีแต่ถ้าคนเท้าใหญ่ๆและใส่ถุงเท้าที่บางแบรนด์อาจจะเป็น free size เนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่พอดีแต่ของ Feetures เนี่ยมีไซส์รองรับที่แบบหลากหลายเลยนะครับเริ่มจากตัวไซส์ขอดูหน่อยนะไซส์ S เนี่ยก็รองรับตั้งแต่เบอร์34ถึง37 EU เท้าไซส์34ถึง37นะครับไซส์ M ก็จะเป็น38ถึง42นะครับ38ถึง42เดี๋ยวขึ้นประกอบนะครับส่วนไซส์ L จะอยู่ที่43ถึง46นะครับแล้วก็ไซส์ XL นะครับมี XL ด้วยนะ47ถึง51สำหรับคนที่ไซส์ใหญ่ Big Size นะครับเพราะฉะนั้นไซส์เนี่ย ครอบคลุมนะครับครอบคลุมทุกย่านเท้า <laughs> ทุกขนาดเท้าเลยก็ว่าได้นะครับมี4ไซส์ให้เลือกนะครับส่วนตัวผมเนี่ยโดยปกติเท้าผมเนี่ยผมใส่เป็น ไซส์9 US หรือว่า 9.5 นะครับเพราะฉะนั้นไซส์ผมก็จะก้ำกึ่งครับไซส์ M ก็จะแบบฟิตพอดีนะครับหรือว่าไซส์ L ก็จะสบายขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนตัวผมเลยเลือก ไซส์ L นะครับ L เนี่ยเขาจะระบุไว้ตรงนี้นะว่า 43ถึง46 นะครับ แต่ว่าไซส์ US เนี่ยเขาจะระบุว่า 9ถึง12 9ถึง12 US เพราะฉะนั้นไซส์ L ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์ตไซส์ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ ก็เลือกไซส์ให้เหมาะสมนะครับ ส่วนข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็จัดจำหน่ายที่จัดจำหน่ายนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็อย่างร้านอวรินนะครับอวรินช็อปทุกสาขานะครับ หรือว่าแปะลิงก์แปะตะกร้าไว้แล้วก็กดเข้าไปสนับสนุนหรือว่าซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับ Feetures นะครับไปทดลองก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าทางร้านช็อปโดยตรงน่าจะมีนะน่าจะมีตัวทดลองให้ลองไซส์ลองความรู้สึกด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปทดลองได้ที่ร้านอวรินช็อปทุกสาขานะครับ แล้วก็คลิปนี้ส่งท้ายด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอวรินช็อปนะครับที่ จะส่งนะครับเรียกว่าจะส่งตัวถุงเท้าวิ่ง Feetures ตัวนี้มาให้ทดลองนะครับ แต่อยากจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะได้มารีวิวเนี่ยผมซื้อใช้เองมาก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าบ้านอกจากบ้ารองเท้าแล้วบ้าถุงเท้าด้วยนะครับ ก็ซื้อถุงเท้าของ Feetures มาทดลองใช้เองมาก่อนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางอวรินนะครับ แล้วก็ Feetures Thailand ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Feetures เป็นถุงเท้าวิ่งที่ดีมากๆ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอให้ทุกท่านได้ทดลองใช้งานนะครับ บอกเลยว่าราคาสูงแต่คุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่บางครั้งอาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ Feetures ใครใช้แล้วมาเม้นหน่อยว่าดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า บ๊ายบาย